Keep me under, make me strong.
อนาคตของเยาวราชกรุงเทพ เยาวราชกรุงเทพคืออะไรครับ มันไม่ใช่คือตัวอักษร YKT หรือรูปช้าง ถ้าพนักงานของเราทำงานแบบไม่มีประสิทธิภาพ CCTV ของเราไม่สามารถตรวจสอบความผิดพลาดความผิดปกติของพนักงานบางคนที่ทุจริตหรือคดโกงได้ คือจัดซื้อที่ไม่สามารถหาของถูกแต่มีคุณภาพดี เอาไว้มาใช้ในองค์กรได้ มันคือทุกๆส่วนเลยครับ ไม่ว่าเราจะมีชื่อเสียงแค่ไหน ไม่ว่าเราจะมีจำนวนกี่สาขา ลูกค้าไม่ได้สนใจนะครับ ลูกค้าเขาสนใจว่าเขาเข้ามาเขาได้การบริการแบบไหน เขาได้ของอะไรกลับไป คุ้มค่าคุ้มราคาเขาหรือเปล่า ไม่ว่าเรามีประวัติศาสตร์มานาน 20 ปี 30 ปี ถ้าปีนี้เราทำแย่ ปีหน้าเราก็ต้องได้รับผลกระทบจากมัน มันคือพวกเราทั้งนั้น และปีนี้ปีต่อๆไป เรากำลังต้องเจอกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่แน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการจริง ๆ คือประสิทธิภาพของพวกเราทุกคนเลยนะครับ พี่เชื่อว่าเราทุกคนในที่นี้เนี่ยเก่งขึ้นได้อีกเป็น 10 เท่านะครับ แล้วถ้าคุณเก่งขึ้นได้อีก 10 เท่า เอาไปเลยครับเงินเดือนที่มากขึ้นอย่างต่ำพี่ว่า 2 เท่า มันจะก้าวกระโดดชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป แต่ถ้าคุณเนี่ยประสิทธิภาพเหมือนเดิมเป็นคนคนเดิมอ่ะแล้วคุณจะเอารายได้ที่มากขึ้นกว่าเดิมอ่ะมันย้อนแย้งไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ฝากพวกเราทุกคน ฝากให้ทุกคนทำงานแบบมีกำลังใจ มีความสุขและมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ประสบความสำเร็จมีสุขภาพที่ดีนะครับ ขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่ตั้งใจฟังนะครับ แล้วหวังว่าสิ่งที่เรามาแชร์กันในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ
야야 끄떡없어 쓰러지고.